ช็อตนี้แหละเรียบร้อย
ขยับปุ๊บ มาแล้วครับผม
เอาละสาวถ้ำมาแล้วครับมาเจอกันอีกแล้วกับสาวถ้ำนะจ๊ะ เปิดเทอร์โบก่อนไม่ต้องอะไรเยอะใครที่สนใจก็กลุ่มนะครับหรือว่ายังไม่มีกลุ่มนะฮะหรืออยากเข้ากลุ่มเดียวกับผมนะครับหรือว่าเข้ากลุ่มที่ผมดูแลอยู่นะครับผมคอมเมนต์แรกใต้คลิปมาได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับใครที่คิดว่าตัวเองมีทุนน้อยนะฮะทุนน้อย300 บาทนะครับผมแจกฟรีไปเลยคนละ100นะครับไม่มีเงื่อนไขนะครับไม่ติดไม่ติดหมาไม่ติดแมวไม่ติดอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นมาเลยครับผมนะไม่มีแน่นอนว่าต้องติด4 5 6 7 8 9 10 เทิร์นแน่นอนโอ้โหมาแล้วครับผมคัดเวลาดีคัดเวลาเด็ดไอ้เปรตมาตั้ง5ตัวแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยพอก่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อน เอาละฮะคุณผู้ชม เอาละฮะ มันมาแล้วครับ สาวถ้ำในตำนานโอ้โห scatter มึงมาขนาดนี้ มึงมาขนาดนี้ กูนี่รู้ล่วงหน้าเลย โอ้โห โอ้โหมาบ้าบาบอมาเป็นวักเป็นเวรโอ้โห มึงนี่มันนะ เอ้ย โอ้โห ถูกสักทีขอสักที ขอสักที แคปแค้นมานานขอสักทีครับแค้นมานานเคดิเพื่อนไปดิครับผมไปดิครับยังไงล่ะครับผมยังไงหน้าชมพูชมพูโอ้โหชมพูคิวสองคิวสองโอ้โห แหมนึกว่าไม่จ่ายนะฮะจ่ายมาก่อน 3,864 บาทนะครับผมเอาลิ ก็มาเนี่ยครับฟรีเดียวจบนะฮะคลิปสั้นอีกแล้วนะผมคลิปนี้สำหรับคนทุนไม่เยอะนะจ๊ะน้ำเงินหนึ่งต้องมาแล้วเพื่อน เฮ้ย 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 โอ้โหนะฮะฟรีเดียวเลี้ยวไปเลยนะครับผมนะฟรีเดียวเสลียวใจไอ้ สรรหาคำมาพูด ไปดิครับผม bet 10แล้วเราขึ้นมา bet 50โอ้โหมาแล้วครับผมจุกจุกนะจุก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 ไอ้เหี้ยเอ้ยมาดิครับผมจุกจุกนะครับ อะไรครับเนี่ย free spin อะไรครับเนี่ยมัน bug เข้าฟรีหรือเปล่าไม่รู้ครับผมแต่ผมเลือกเล่นในช่วงเวลาที่ผมคัดเอาเองนะจ๊ะ <laughs> ช่วงเวลานี้ผมบอกเลยว่าช่วงเวลาที่ผมคำนวณกันเอาเองนะครับผมเอาละฮะเอาละฮะเวลานี้ยังไง ให้เข้าฟรีดีแต่มึงไม่จ่ายก็ไม่ควรเพื่อน นะมึงก็ไม่ควรนะมึงควรเก็บฟรีไว้ทีเดียวนะ นะมึงนะ นะมึงนะ เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหลชมพูสองฮัลโหลชมพูสองฮัลโหล butterfly girl <laughs> 50นะครับ55ใจนะจ๊ะโอ้โห โอ้โห อะไรก็ได้ตอนนี้อะไรก็โอ้โห จะโดนตัวแพงสักหน่อยนะมึงเอ้ยอะไรก็ได้อะไรก็ยอมจังหวะนี้โอ้โห มาน้อยแต่มานะเอาละฮะมาน้อยแต่มานะใครที่อยากที่จะแบบกดบะโบะโบะบะแบบนี้แบบนี้นะครับผม แบบนี้นะใครที่อยากโบบะขนาดนี้แบบนี้นะครับผมมาดิครับผมเข้ามาได้เลยนะจ๊ะผมที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับผมใส่ลิงก์ไว้ให้ทุกคนแล้วนะครับผมไหนดูสิเบ็ดร้อยมีอีกหรือเปล่าให้อีกหรือเปล่ายังไงล่ะครับผมยังไง ยังไงยังไง กล้าๆหน่อยเพื่อนกล้าๆหน่อยโอ้โหเรียบร้อยครับผมกะที่จะหยอกหยอกแย่ๆนะจ๊ะมาแล้วครับผมเบ็ดร้อยสาวถ้ำนะฮะมาดูกันนะฮะว่าหวานเลียบหรือเปล่า จ่ายหรือเปล่า จ่ายหรือเปล่า อุ้ยอุ้ย อุ้ยนะฮะทุนร้อยเล่นเบ็ดร้อยไม่ได้ใครบอกไม่มีใครพูดนะไม่มีใครได้กล่าวไว้ไอสัตว์เรียบร้อยช็อตนี้ไม่มีต่อนะครับแต่บอกเลยว่า 10,000มาอีกแล้วครับผมนะครับเพียงแค่คุณเลือกช่วงเวลาที่จะเล่นนะฮะถ้าใครไม่รู้ช่วงเวลานะฮะคอมเมนต์แรกใต้คลิปมาได้เลยครับเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะจ๊ะเวลานะฮะและเกมจะแจกจ่ายกันในกลุ่มเท่านั้นนะครับผมเหลืออีก8หมุนนะฮะกับคูณ16นะครับยังไงล่ะครับผมรอบนี้ยังไงยังไงเรายังไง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 น้ำเงินหนึ่งน้ำเงินหนึ่งน้ำเงินหนึ่งโอ้โหไอ้เปรต เอาดีๆดิเพื่อนแอคอาร์ตหน่อยจ่ายแบบดีๆโอ้ยจ่ายแบบไม่ได้แอคเลย เอาแบบแอคหน่อยดิวะอย่าเอาแต่ตัวถูกดิเพื่อนฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลติบ มึงนี่ขวางโลกชิบหาย เอายังไง โอ้โห โอ้โหไม่โดนตัวแพงเลยคุณผู้ชมไม่โดนเลยโดนอย่างเก่งคือตัวเขียวเลยอะ เอาล่ะครับผมจบแบบนี้ก็ เจี๊ยบเลยนะครับเจี๊ยบจับใจนะครับโอ้โหไปก่อนดีกว่านะครับพอละครับผมนะ แต่ว่าการที่ คุณจะเล่นแบบนี้นะครับผมนะเข้ามาเล่นแบบนี้นะครับผมถ้าจะได้แบบนี้คุณต้อง ขยับเบ็ดนะฮะกล้าที่จะเล่นกล้าที่จะเสี่ยงนะครับแต่ในเมื่อคุณกล้าที่จะเล่นกล้าที่จะเสี่ยงแล้วคุณต้องรู้เวลาด้วยนะครับผม กด คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมเอาเข้ากลุ่มพาเข้ากลุ่มนะครับผมและเวลาและเกมที่มันจ่ายนะครับจะอยู่และจะแจ้งกันในกลุ่มเท่านั้นเลยนะจ๊ะเอาละฮะคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายปูนปูนสวัสดีนะจ๊ะสวัสดีครับ